안녕하세요 สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมที่น่าสนใจนะครับ อ่าวันนี้เราจะมาดูในเรื่องอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับผม อ่าเรามาดูครับ ทุกคนน่าจะรู้จักสิ่งนี้ดีใช่ไหม เดี๋ยวครูให้พวกเราดูแล้วก็อ่านไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าดูครับ 여러분은 인삼을 먹어본 적이 있습니까? 인삼은 어디에 좋습니까? อ่าเรารู้จักอินซัมไหมครับ อินซัมคืออะไรครับผม อืม เก่งมากครับ อินซัมก็คือโสมครับ พวกเราเคยกินโสมกันไหมครับ หลายๆคนน่าจะเคยกินนะ ลูกอย่างพวกลูกอมโสมที่เวลาใครไปที่เกาหลีมาก็ชอบซื้อมาให้ใช่ไหมครับ อ่า วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของโสมนะครับว่า เออ โสมมันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับ ที่คนเกาหลีเขาใช้กินนะครับ เราจะมาดูอ่านเรื่องราวในวันนี้ครับว่า เฮ้ย โสมมันน่าสนใจยังไงนะครับ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ 요즘 저는 소화가 잘 안 되고 입맛도 없습니다 แปลว่าอะไรครับ ช่วงนี้นะครับ โซฮวานะครับ โซฮวาก็คือข้างในใช่ไหมครับ อ่า เหมือนกับท้องไส้นะครับ ข้างในนะครับ 잘 안 되고 입맛도 없습니다 นะครับ ข้างในมันไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็อะไรครับ ระบบย่อยมันไม่ค่อยดี แล้วก็ อ่า รับประทานอาหารครับ ก็ไม่ได้ คือปากเราเรียกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยกินอะไรแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะครับ อ่า กินอะไรแล้วก็ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเคครับ ต่อไปครับ 특별히 นะครับ 특별히 아픈 곳은 없지만 힘이 없어서 공부하는 것이 힘든 때가 있습니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ ไม่มีส่วนไหนที่เจ็บนะ ไม่มีส่วนไหนที่เจ็บ แต่ว่าเพราะไม่มีแรงนะครับ ก็เลยเวลาที่เรียนอ่ะจะรู้สึกเหนื่อยนะครับ 그래서 친구가 저를 걱정하면서 인삼을 선물해 주었습니다 ดังนั้นนะครับ เพื่อนด้วยความที่เพื่อนน่ะรู้สึกเป็นกังวลนะครับ ด้วยความที่เพื่อนน่ะรู้สึกเป็นกังวล เขาก็เลยซื้อโสมมาให้เป็นของขวัญนะครับ 며칠 동안 계속 먹었는데 전보다 นะครับ 그 전보다 좀 덜 피곤합니다 นะครับ ก็คืออะไรครับ ไม่กี่วันหลังจากที่กินอยู่ตลอดตลอดนะครับ กินอยู่เสมอนะครับ อ่า ก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยน้อยลงนะครับ 덜 คำนี้เป็นคำตรงกันข้ามกับคำว่า 더 ครับ 더 แปลว่าเยอะขึ้นใช่ไหมครับแต่ 덜 แปลว่าลดลงนะครับลดลงนะครับ 더 กับ 덜 นะครับสามารถใช้ได้อ่าใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่คิดว่าพวกเราน่าจะคุ้นชินกับการใช้คำว่า 더 มากกว่าใช่ไหมในการเปรียบเทียบแต่จริงๆแล้วใช้ 덜 ก็ได้นะครับในการเปรียบเทียบ 덜 ก็จะเป็นสิ่งที่น้อยกว่าส่วน 더 นะครับก็จะเป็นสิ่งที่มากกว่านะครับเช่นอ่าเราจะใช้อ่านี้ใช่ไหมครับอ่าคือนะครับอ่าคือ 여자는 저보다 더 예뻐요 นะครับก็คืออะไรครับผู้หญิงคนนั้นสวยกว่าฉันสวยมากกว่าครับถ้าเราใช้คำว่า 더 ครับสวยมากกว่าครับเอ้ยเยอะกว่าฉันแน่นอนครับเพราะ 보다 จริงๆ 보다 มันเป็นแค่คำเปรียบเทียบใช่ไหมครับแปลว่ากว่านะครับเอาไว้ใช้เปรียบเทียบนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนครับคือยอยอจานึนชอโพดาทอลเยปอโยแบบนี้นะครับทอลเยปอโยก็คือผู้หญิงคนนั้นสวยน้อยกว่าครับน้อยกว่าน้อยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นสองคำนี้นะครับเป็นคำที่ตรงกันข้ามกันครับทอมากกว่าทอลน้อยกว่านะครับอ่าต่อไปครับผม 고향에 가신 부모님께도 선물하면 좋은 것 같습니다 นะครับก็คือถ้าเกิดว่าเขาจะซื้อของขวัญให้พ่อแม่นะครับก็ตัวนี้ครับโสมนะครับก็เป็นสิ่งคิดว่าเป็นของขวัญที่ดีที่เหมาะสำหรับพ่อแม่ของเขานะครับอืมเป็นไงบ้างครับกับโสมครับผมจริงๆแล้วโสมก็ถือว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชาวต่างชาติรู้จักกันเยอะใช่ไหมครับแล้วก็เวลาที่ใครที่ไปเที่ยวเกาหลีก็จะซื้อกลับมาฝากนะครับมีทั้งเป็นลูกอมโสมชาก็มีใช่ไหมครับหรือว่าแม้กระทั่งโสมที่เป็นตัวอ่าตัวโสมจริงๆตัวรากโสมก็จะมีขายใช่ไหมครับส่วนอีกเรื่องนึงที่เราเรียนในวันนี้นะครับก็คือการใช้ทอแล้วก็ทอลนะครับคิดว่าการเปรียบเทียบพวกเราอ่ะสามารถเปรียบเทียบได้แล้วแต่ว่าเราอาจจะมาเน้นเปรียบเทียบเพิ่มเติมนะครับโดยการใช้ทอที่แปลว่ามากกว่านะครับทอส่วนทอลก็คือน้อยกว่าครับผมอ่าถ้าอย่างนั้นครับอยากจะให้พวกเราลองแต่งประโยควันนี้สักหนึ่งประโยคด้วยการใช้ทอกับทอลนะสักหนึ่งประโยคใช้ทอหนึ่งใช่ไหมใช้ทอลหนึ่งก็เป็นคนอย่างละสองประโยคลองแต่งมาให้ครูดูนะครับไม่มีคะแนนไม่มีอะไรนะลองแต่งมาดูเฉยๆนะครับว่าพวกเราใช้ได้ไหมนะครับโอเคครับก็ยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือทบทวนนะสัปดาห์หน้าเราสอบนะครับอ่าสวัสดีครับ